าไปจอยพวกกลุ่มเลิกการพนันออนไลน์ครับถ้าคุณเข้าไปในกลุ่มนั้นนะคุณจะเห็นแต่คนที่แบบว่าเสียใจที่มาติดการพนัน และเขาต้องการวิธีที่ว่าทำไงถึงจะเลิกได้นะครับถึงคุณเข้าไปจอยกลุ่มแล้วเนี่ยมันก็ยังยากอยู่ดีที่จะเลิกได้นะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี คุณจะมีเพื่อนที่มีอุดมการณ์เดียวกัน คืออยากจะเลิกการพนัน คุณจะเห็นเคสต่างๆ เขาเสียหายกันมากแค่ไหนนะครับถึงกับแฟนหอบลูกหนีไปอยู่ที่อื่น เพื่อนเลิกคบอย่างเงี้ยติดหนี้ติดสินมากมายแล้วถ้าเกิดว่าคุณเลื่อนไปดูแต่ละโพสต์นะมันจะไม่เหมือนในพวกกลุ่มหุ้นอะไรพวกเนี้ยที่คนมาโพสต์โชว์กำไรอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นในกลุ่มการพนันเนี่ยแทบไม่มีใครมาโพสต์แบบโชว์กำไรจากการเล่นพนันเลย มีแต่คนที่เสียหายแล้วเขามาโพสต์เตือนใจคนอื่นนะครับว่าอย่าเข้ามาในวงการนี้ หรือไม่ก็คนที่เสียหายหลักแสนหลักล้าน เล่า story ของตัวเองว่าเขาเสียจากอะไรนะครับเขาต้องการ solution ว่าทำยังไงที่จะเลิกได้ หรือคนที่มาโพสต์เพื่อที่ว่าสัญญากับตัวเองว่าเขาจะต้อง